สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการเรียนรู้ ที่รวบรวมใบงานภาคปฏิบัติไว้กว่า เก้าสิบสอง ใบงาน ครอบคลุมงานช่างหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ Pneumatics หรือไฮดรอลิก สำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรก เว็บไซต์ของเราออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆครับ แค่กรอกชื่อผู้ใช้ของคุณ ลงในช่องลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเข้าถึงคลังใบงานทั้งหมดได้ทันที เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ระบบจะแสดงคลังใบงานทั้งหมดให้คุณเห็นทันทีครับ และที่สำคัญ ระบบจะจำการเข้าใช้งานครั้งแรกของคุณไว้ครั้งต่อไป คุณไม่ต้องกรอกชื่อใหม่ทุกครั้งที่เข้ามาใช้งานครับ แค่คุณกดลิงก์เว็บไซต์ โปรแกรมก็จะนำคุณเข้าใช้งานได้เลย ภายในแต่ละหมวดหมู่ จะมีใบงานมากมายให้คุณเลือกเข้าไปเรียนรู้ครับ เช่น ใบงานช่างไฟฟ้าหรือช่างยนต์
ถูกค่ะ
คลิกเข้าไปที่ใบงานใดใบงานหนึ่ง
ถูกค่ะ
เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว คุณจะเจอกับหน้าตาใบงานที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่าย คุณสามารถต่อวงจรการจำลองการทำงานของอุปกรณ์เมื่อต่อวงจรครบทุกจุด กดรันการทำงานของโปรแกรม โปรแกรมก็จะแสดงการจำลองการทำงานเป็นภาพการเคลื่อนไหวแอนิเมชัน
ถูกค่ะ
ให้คุณเห็นการทำงานที่เสมือนจริง ของอุปกรณ์ในระบบต่างๆ
ผิดค่ะ
ของวงจร พร้อมคำอธิบายและรูปภาพประกอบที่ชัดเจน
ถูกค่ะ
สิ่งที่เราอยากเน้นคือ
ถูกค่ะ
นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้ควบคู่ไปกับโปรแกรมจำลอง เช่น Simulation ที่จะช่วยให้คุณจำลองการทำงานของวงจรได้จริง
ถูกค่ะ
ก่อนลงมือปฏิบัติ สาธิตการดูโค้ดหรือวงจรในใบงาน
ถูกค่ะ
แล้วจำลองในโปรแกรม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน
ถูกค่ะ
นักศึกษา หรือผู้ที่สนใจด้านงานช่าง
ถูกค่ะครบแล้วค่ะ
โปรแกรมนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยคุณพัฒนาทักษะได้อย่างรวดเร็ว